ถ้าเป็นวัยรุ่นขับไว้นั่น น้องว่าเป็นข้อขาดเลย
แม่นนวดนั่นก็คือสินวดแข็งได้บ่เนาะ
โดยแข็ง
เป็นนวดสีดำแข็งๆเนาะ คำเป็นนวดขาวก็บ่เห็นคือเก่ายามคืนเนาะ
บ่เห็น บ่เห็นมันยามคืน เพราะว่าเขาผูกมันอยากสูงเนี่ยเด้
อ๋อ ผูกสูงแล้วก็ผูกแบบว่าผูกใส่กับคอคนนี่แหละ
แม่น แม่น ผูกเซิงกับคอเลย
เพราะเขาวัดมาพอแห้งเลยเนาะเป็นวัด
แม่น
สบายดี สบายดี กะกะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเลยเนาะ โดยบ่ว่าสิเป็น FC จากฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเนาะ โดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้ว มื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่อง YouTube น้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้น้องพลอยก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เรื่องแบบด่วนแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้องพลอยก็ได้ยินมาเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาทางเฮือนของสาวนวลจันทร์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ยินว่าน้องเนาะ เป็นน้องสาวของสาวนวลจันทร์เนาะ เพิ่นก็คือแบบเกิดแบบบ่แม่นอุบัติเหตุเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็แบบสิว่าจังใดเนาะ แบบมีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นไปเนาะ เพิ่นน่าสิไปเวียกยามเช้าเนาะ และมีแบบคนที่เพิ่นแบบตั้งใจแบบความประสงค์บ่ดี หรือว่าอีหยังจังใดเนาะ เพิ่นได้เอาลวด ได้ยินว่าลวดหรือจะแม่นเชือกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขางทางไว้ แล้วน้องของสาวนวลจันทร์เพิ่นขี่รถไปเนาะ แล้วพอเพิ่นไปตำกับเชือกอย่างนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้มาสอบถามเพิ่นเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะ อาการเนาะจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็บ่ฮู้เนาะว่าอาการนี้หนักบ่หรือว่าจังใดแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้เฮาก็สิได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ไปไสก็จังได้ระมัดระวังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเฮาก็เข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะว่าเพิ่นเป็นแนวใดจังใดเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามให้น้องพลอยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสิเป็นแนวใดเฮาก็เข้าไปเบิ่งไปชมไปถามเบิ่งเนาะ เพราะว่าอาการเพิ่นเป็นแนวใดจังใดแน่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีขึ้นแล้วบ่ โดยสบายดี
สบายดี
โดยสบายดีเนาะ ชื่ออันขออนุญาตถามชื่อน้องก่อนเนาะ ให้อัน FC เฮาฮู้นำเนาะ น้องชื่อแนวใด
ชื่อวันนา
ชื่อน้องวันนาเนาะ
แม่น
เพิ่นก็อายุจักปีเนาะ
อายุ 20 อายุ 20 ปี
อายุ 20 ปี ว่า 20 ปีเนาะ
แม่น
ก็ได้ยินข่าวว่ามื้อนี้สาววาสนากับน้องพลอยมานี่ก็ได้มาถามไถ่ว่าน้องเพิ่นเกิดอุบัติเหตุเนาะ เป็นแนวใด ไปแนวใดเนาะ จังเกิด
แบบเป็นไปมาแนวใดจังเป็นแนวนั้นเนาะ
โดย
ไปตลาดเช้านี่ประมาณ 5 โมงครึ่ง
5 โมงเช้าเนาะ
5 โมงเช้า ตอนเช้านี่แหละ
จนครึ่งจะเข้า 6 โมงเลยเนาะ
แม่น ไปแล้วก็มันมีอันสายลวดมาคั่นทางไว้
แบบขั้นทางนะการกั้นไปเลยตัวนี้นั่นเลยกั้นก็คือว่ามันถึกระวังบ่งใดเนาะ
แม่น ถือกัน ห้าผู้หลังขึ้นเทิงเลย
แบบเงยหน้าขึ้นเลย
โดย
แม่นง่ายงืบเล้ย
โอ
สมมติว่าน้องน่ะมันมีคนไปน้ำอยู่บ่ตอนเช้านะ ไปกับไผ
บ่มีแล้วไปผู้เดียวหั้นแหละ
ไปผู้เดียวแต่ก็ยังมืดอยู่แม่นบ่
แม่น ยังมืดอยู่
ยังมืดอยู่แล้วก็แบบน้องน่ะไปก้อนหมู่ว่าคือว่าเกิดอุบัติเหตุก้อนหมู่แบบนี้
ไปก่อนหมู่แล้วก็เกิดก่อนหมู่
ก็ยังบ่ทันมีคนเที่ยวบ่ทางน่ะ
บ่ยังบ่มี
ว่าง่ายๆก็ ดวงบ่ดีซะเนาะ
แม่น
บัดที่นี่น้องอันรถบ่ได้เจือกบ่ได้หยังบ่
เจือกรถน่ะเจือกลงคลองแต่ว่า น้องตั้งหลักได้หั้นนะมันก็เลยบ่ได้ล้ม
ตั้ง
โอ้
ขี่รถน่ะความเร็วไวอยู่บ่ขี่รถน่ะ
โดยโดย
ก็ไวอยู่
ได้ใต้ตาบ่ไผน่ะตอน
อันแบบ
ใต้
เช้า
อ๋อหม้องที่ว่าเกิดเหตุนี่แบบถ้ามันเปลี่ยวบ่คือว่าแนวใด
ทางเปลี่ยวมีป่า
อ๋อแบบน่าสิเป็นหม้องป่าที่หม้องนั้นเนาะ
เป็นป่าหน่อยหนึงเนาะมันสิมีป่าทางบ้านเขา
ป่า
แม่น
บ้านเฮานี่เนาะมันสิมีป่าอยู่หน่อยหนึงเนาะ
แต่ว่ายังบ่ได้ออกจากทางอื่นยังอยู่ในทางถนนในบ้าน
ยัง แม่น
ยังอยู่ทางแดงบ้านเฮาอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่านี่น้องถึกเนี่ยน้องก็บ่รู้สึกแฉเจ็บแบบว่านั่นบ่
เจ็บ เจ็บ
เจ็บบ่หนาเนาะ
แม่น
ดีรถขึ้นบ่เสียหลักก็ล้มไปทันคำสมมุติว่าน้องขึ้นสูงอีกสักหน่อยเนาะคือสิถึกคอกับคอขาดไปเลยก็ได้ได้นวดนี่เนาะนวดเส้นแบบใดน้องนวดนะ
โดย เส้น น้อยๆแบบเฮามองบ่เห็นเลยนะ
ลวดใส่บ่
สีขาวว่าสีใด
ลวด สีดำแต่ว่ามันน้อยแบบ
น้อย
อ๋อ
ผ่านไปก็มันบุบเลยแบบเดียวเลย
อืมโดยโดย
แล้วก็แบบสมมติว่าเฮาบ่ได้ตั้งหลักนะบ่คิดว่าชีวิตบ่คิดบ่ฝันว่าคนสิวางแผนร้ายขนาดนี้เนาะ
แม่น
แต่ก็บ่ฮู้เนาะว่าไผคิดอิหยังแนวใดเนาะ
ในเวลานั้นน้องบ่ตกใจย่านเขามาหาแบบปล้นรถหรือว่าเป็นปล้นหันปล้นนี่บ่
ก็ย้านนั่นแหละเนาะไปผู้อยู่ผู้เดียววะไปผู้เดียว
ก็คิด แล้วก็เลยแบบว่าทางย่านขึ้นมาทุบมาตีแบบนึงนะย่านแบบเขามักหวัง
แม่น
คิดไปเบิดแล้วเนาะแม่นโดย
ขาได้เนาะก็คิดไปทุกอย่างตอนนั้นแล้วก็เจ็บอีกย่านรถล้มอีกเนาะ
โดย
คิดไปเบิดแล้วเนาะ
อีกอย่างแล้วก็เป็นน้องขึ้นก็เป็นแม่ยิงตัวคนเดียวไปแต่เช้าวันนี้
ไปผู้เดียวแม่น
แต่ก็เคยไปอยู่แต่เก่าก็บ่คิดว่าบ่ฝันว่าสิแบบนี้เนาะ
แม่นเคยไปอยู่แต่เก่าก็5 โมงเช้า6 โมงจังซี้ ก็บ่เคยเกิดหั้นนะบ่เคยมีนะเหตุการณ์นี้นะ
โดย
โดยมื้อนี้
บ่เคยเกิดขึ้น
กำลังเป็นมื้อนี้เนาะ
แม่น
แล้วก็ได้พ่อน้องก็ได้แจ้งพ่อบ้านพ่อหยังไว้แล้วบ่
แจ้งแล้ว
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เนาะ
แม่น
ก็มันบ่แม่นเรื่องเด่นๆได้นี่เพราะว่าวางแผนร้ายแบบนี้เนี่ยแสดงว่า คำบอกวางขาคนในหมู่บ้านนี่สิเฮ็ดแนวใดแม่นล่ะวะแบบเพื่อนมากั้นนวดไว้แบบนี้แม่นล่ะวะ
โดย โดย
โดย
กั้นทางคนเที่ยว
แม่นคนเที่ยวเบิดบ้านเนาะคือ
แม่นแม่น
ก็บ่ฮู้
เธอว่าเบิดบ้านโคกของเฮาเลยที่ว่า
โดย
เที่ยวทางอันนี้
เว้าง่ายๆก็อันนี้ก็เสี่ยงตามดวงผู้ใดว่าผู้ใดสิโชคร้ายไปเจอก่อนหมู่เนาะ
แม่นถ้าผู้ใดเจอก้อนหมู่ก็
แม่น
เจ็บคือน้องเพิ่นนี่เนาะเพิ่นน้องเพิ่นก็โชคร้ายไปหลายเติบเพราะว่าหยังเจอก้อนหมู่แล้วก็
แม่น
น้องก็กลับมาสะก่อนบ่จังอันให้มันจะไปเอานวดออกคือจังได
กลับไปแล้วก็ไปห้องคนนำนั่นไปเข้าไปเฮือนเขาให้เขามาส่ง
เข้าไป อ๋อเข้าไปเฮือนคนแถวใกล้นั่น
มาบ่ไหวเนาะ
แม่นแม่น
บ่ อ๋อ
น้องบ่กล้ามาผู้เดียวน้องย้าน
อ๋อแถวใกล้นั่นก็มีเฮือนคนอยู่บ่
มี
อ๋อแต่เราก็บ่ตกใจบ่เราก็คิดอยู่บ่ว่าสิมีคนเฮ็ดแบบนี้นะ
ใครก็บ่คิดแน่เนาะมันบ่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้หั้นนะ
แม่น
แม่น
ในบ้านนี่บ่เคยมีจักเทื่อเนาะ
แม่นหาก
แต่เราก็มาซอยบ่เรามาส่งบ่เราก็
เรามาส่งฮอดเฮือนเลย
โอ้ ยเฮาก็เป็นแม่ยิงย่าน
แม่น
นำทางนำหยังย่านนั่นเนาะ
แล้ว ก็พอไปปลดเชือกออกถ้าว่าบ่ปลดก็คือสิมีอีกหลายคนนะที่เจ็บนะ
เพื่อสิเช้าเนาะเพื่อสิแจ้ง
แม่น
แม่นแม่น
นี่เนาะก็มีหลายคนสิเจ็บ
อีกอย่างก็มันมืดๆนำได้ก็สิบ่เห็น
แม่นมันมืด5 โมง
ต่อให้บ่มืดก็บ่เห็นเนาะเพราะว่าเป็นดำน้อยๆเนาะ
เพราะว่าเป็นเสือกดำน้อยๆ
แม่นเสือกลำน้อย
เส้นดำน้อย
บางทีก็ตอนเว้นเฮาก็บ่ได้สังเกตปานนั้นเนาะว่าสิคนสิไปมัดเชือกขันหนทางไว้
ๆโดย
ๆแม่น
ระหว่างมัน สึกคอพอดีแล้วว่าเฮาขี่รถไปเนาะ
โดยดีแต่บ่ถือคอเนาะคันถือคอนี่บ่อยากคิดเนาะว่าสิเกิดหยังขึ้นแน่
โดย สมมุติว่า สมมุติว่าขี่รถมาด้วยความไวสูงนี่คือแบบ ขาดไปเลยคอน่ะเสียหลักไปเลยเนาะ
แม่นคอขาดเลย
ขาดไปแล้วก็รถก็จักสิไปท่าอะไรเนาะ
อืม
ขึ้นแล้วก็เสียวเนาะขึ้นแล้วก็
คิดแล้วมังนาวแตกเลยเนาะว่ามันบ่อยากคิดว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ
น้าวแตก ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเด้มาคิดวางแผนร้ายขนาดนี้เนาะ
อืม
ก็ถานแจ้งผู้บ้านและผู้บ้านก็คือสิได้ประกาศให้ฮู้ได้เนาะบัดนี้เนาะให้ระมัดระวังเนาะคนในบ้านเนาะก็เนาะ
โดย
แม่นแต่ว่าในบ้านเราก็บ่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้จัก
บ่เคยมีกำลังมี
บ่เคยมีจัก
เทื่อเนาะ
ครั้งแรก
เทื่อ
ก็ครั้งแรกเลยเนาะที่พ้อเนาะ
โดย
บัดนี้น้องเพิ่นก็คือสิย้านนะบัดนี้เพราะว่าเคยเจอเหตุการณ์จังๆแบบนี้แน่เนาะน้อง
อืม โดย
ก็เคยเห็นแต่ในข่าวในอย่างอื่นแม่นน่ะวะ
แม่น โดย
ในข่าวในหยังบ้านอื่นก็เคยได้ยินแต่ว่าบ่เคยได้ยินในบ้านตัวเองเนาะ
เพิ่นก็ได้ยินนี่แหละเนาะ
โดย
เพราะว่า
เมื่อก่อนก็ได้ยินแต่บ้านอื่นแล้วก็บ่คิดว่าสิมาพ้อกับตัวเอง
วันนี้พ่อกับตัวเองนะมัน
แม่น
ชัดเจนอะไรเนาะ
บ่จักความเฮ็ดเลยมื้อเช้านี้ตกใจย้านแล้วก็รถเจือกลงทางพู้น
ดีแล้วน้องก็ยังไม่ได้เป็นอย่างไรเป็นชำนี่ได้สักยาบ่
โดย ซัก
เจ้าก็เงนงืบขึ้นเลยบ่เวลานั่นน่ะ
เงือบขึ้นเลย รถก็เจือกรถก็ได้
ดี
แบบความรู้สึกตอนแรกนี่ก็มึนเบิดหน้าเลยเนาะ
มึนเบิด
ดีแล้วนะดี
ยังบ่ รู้สึกว่าเจ็บหั้นนะ
อ๋อมันมึนไปก่อนเนาะ
แม่นแล้วก็ไปเจ็บทีหลัง
ดีได้น้องขึ้นหูหลังแบบว่ามันบองถึงบองนี่พอดีดีได้บ่ขาดไปเนาะ
อืม อืม
ก็แสดงว่าน้องเพิ่นยังไปบ่ได้ความไวปานใดได้นี่
โดย
คำไปไวก็นี่
แบบคือวัยรุ่นในบ้านเนาะที่แบบสิ่งไปเลยนะเนาะ
เอาบ่ทันดอก แม่น
อืมคอขาดเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า อันไปไวก็มันก็อันตรายได้เลยเนาะอันนี้เนาะโอ้
โดย
แม่น
ชาวบ้านก็บ่อยากสิคิดเนาะ เป็นตาย้านอันนี้เนาะ
อีกอย่างน้องพลอยนี่ก็มักออกไปซื้อเครื่องเนาะยามเช้าเนาะ
ยามเช้าแต่
แม่น
ซื้อเครื่องมาเข้ามาห้าน
เช้าแบบนี้นะ
แต่เช้า
ก็ให้ละ
ให้ระมัดระวังบัดนี้
หลังจากที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เห็นก็ให้ระมัดระวังเนาะบัดนี้เนาะ
แต่เช้าก็ 6 โมงเช้าเพราะว่ามันแจ้งน่ะก็ยังบ่อยากเห็นเพราะว่าคนไปนำดังน้องก็ เสื้อมันยังก็จนขาดหมวกนะ
โอ
อ๋อมีอีกบ่มีคน้โลนอีกบ่
มัน มี มี
อ๋อ
บ่แม่นว่าโลนแต่น้องผู้เดียวมีอีก
มีอีกโลนอีกคนนึง
โดยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เจ็บแต่ว่าหมวกเพิ่นน่ะขาดนั่นน่ะ
แล้ว ถึกหมวกก็ขาดแสดงว่าคำถึกหน้าถึกตาหรือว่าถึกบองใดบองหนึ่งสักอย่างนี่ก็ขาดที่กัน
เตอ
โดย
ขนาดหมวกก็ยังขาดได้นะเนาะ
โดย
ขึ้นกะหักดีท่อโชคดีอย่างนึงขึ้นหมวกขาดไปซื้อเนาะเพิ่นมีหมวกค่าหมวก
เพิ่นหมวกขาด โดยเพิ่นบ่ได้ถือคือน้อง
คำบอกคำหมอสิมีหม้องใดหม้องหนึงเนาะ
แม่นแต่แสดงว่าน้องน่ะถือก่อนขึ้นน้อยนึงแล้วขึ้นน้องก็กลับไปให้ขึ้นมาส่งหาแน่กะ
แม่นแม่น แม่น
ขึ้นก็ได้ไปตามหลังน้องก็ได้อันโดนอีก
แม่น โดน
ซั่นน่ะแม่นนั่นคำขึ้นโดนอีก2-3คนพอแห้งเนาะก็ดีแย่โชคดียังบ่มีไผเป็นหยังพ่อบันไดน้องเพิ่นก็เจ็บอยู่หัก
ว่าง่ายๆก็
น้องก็ซักยาแล้ว2
มี
โดย
เข็มเนาะ
คนมาพ้อช่วงเช้าๆเนาะคันว่ามีอีกต่อไปอีกตอนเที่ยงๆคนสิออกไปนอกหลายเนาะก็คือสิหลายคนอยู่สิพ้อเนาะ
ซักแล้ว ได้ถ้าว่า
สมมุติว่าจักเขาเฮ็ดตอนเช้าบ่เนาะผูกแต่ตอนเช้าบ่เนาะคนนั้นอันนี้น่ะคือว่าผูกแต่ตอนคืนบ่เนาะ ว่ายามคืนมันสิบ่มีคนเที่ยวได้บ่สาวาสว่าเนาะ
ในบ้านเราก็มีอยู่ได้คนเที่ยวยามคืน บางที่ก็แบบวัยรุ่นออกไปหลิ้นนะ
เพราะว่า
ก็มี
ถ้ายามคืนวัยรุ่นออกไปเด่นเนาะอันตรายแต่ว่าหากสาวาสว่าถ้ายามคืนบดคืนมันต้องมีคนโดนแต่ว่าสงสัยย่านผูกตอน เช้าๆจากเนาะน้องเนาะ
บางที่อาจสิเกิดแบบนี้ก็สิมีคนแอบเบิ่งอยู่ก็มีเนาะเว้า
โดย อย่าเบิ่ง
บางทีเขาก็ลอยเบิ่งอยู่น้ำแถวป่าน้ำไปจักเขาก็
บ่ได้
บ่ได้สนใจและย่านเนาะ
โดย
เพราะว่า คำนั้นสิเฮ็ดให้หยังสาเฮ็ดเพื่อหยังสาแบบ อันเอานวดมากั้นหนทางไว้เด้อเด้อ
บ่อยากคิดเลยเนาะ
แบบนี้ก็มีบ่เคยเห็นเนาะ
โดย
ก็จะได้ให้ ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ฮู้ได้หยังนำกันคนในหมู่บ้านเฮาจะได้ฮู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงเนาะตัวจริงได้มาถามน้องเพิ่นจากปากน้องเพิ่นเนาะ
แม่น สิได้ระมัดระวังเนาะ
แล้วก็น้องก็ตกใจยังบ่เศร้าบ่เดี๋ยวนี้นะ
โดยยังย่านอยู่
ยังย่านอยู่เนาะ
โดย บ่กล้าออกแล้วกลางค่ำกลางคืนมันน่ะย้าน
ไปก็ระวังขึ้นระแวงขึ้นกว่าเก่าได้เนาะ
แม่น ไปก็ให้เบิ่งดีๆเนาะฮอดหม้องแล้วเนาะ
โดย
โดย
ฮอดหม้องนั้นก็ให้เบิ่งดีๆว่ามีบ่มี
โดย
ทางบ้านเฮาว่าเปรี้ยวมันก็บ่ได้เปรี้ยวปานใดนะมันก็มีป่าน้อยเดียวข้างเดียวนึงนะเนาะ
แม่
ข้างทางนี้ก็คือว่า
โดย
แม่น
บ่ได้มีป่าบัดนะแบบมัน
มันสิมีป่า
ผ่านพักนี่ก็เป็น
เป็นเฮือนคนอยู่
ภาคนี้
เฮือนคน
หน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
พักนี่ก็
มันสิมีป่าภาคนี้หน่อยหนึ่ง
แม่น ก็เป็นเฮือนคนน้องก็ดีทอมีเฮือนคนเนาะก็พอได้อาศัยเอิ้นเพิ่นมาซอยมาหยังเนาะ
โดย
พอบ่มีคนมาซอยก็น้องก็จักสิเฮ็ดแบบใดเสียรักทั้งย่าน เพิ่นมาทุบมาตียันเอารถเอาล่างแบบนี้หรือว่าป้นมาจี้ได้แบบนี้นะความหมาย
โดย
คิดไปเบิดแล้วเนาะ
อันแบบนี้นะเพราะว่า ถ้าบ่ปล้นบ่จี้นี่เพิ่นสิมาเฮ็ดหยังบางทีเพิ่นมอยอยู่ตอนน้องอันเกิดอุบัติเหตุนี่เนาะ
โดย
ก็บ่
ย้านรถล้มย้านเฮาเสียหลักแล้วย้านเพิ่นเข้ามาเอารถเอาหยังเอาเงินเอาหยังหั้นนะ
โดย
ย้านแนวนี้หั้นนะ
เพราะว่าคนเฮามันที่แท้เนาะมันก็มีเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้เลย
แม่น
ก็เคยได้ยินแต่คนไทยเนาะเคยแบบ เกิดเหตุการณ์ออกข่าวออกหยังเนาะสาวาก็เคยเห็น
แบบออกข่าวออกหยังเนาะ แม่นเห็นอยู่ในข่าวเนาะ
แต่วันนี้ก็มาเจอกับคนบ้านตัวเองเนาะ ก็ได้เห็นแล้ววันนี้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็จะได้ให้ระมัดระวังขึ้นกว่าเก่าเวลาใส่รถใส่รางเนาะในหนทางบ้านเฮาบ้านนอกบ้านนาเฮา
แม่น แม่น แม่นก็ให้คนในบ้านที่เห็นหรือว่าคนออกคนภายนอกที่ว่าบ่เคยมาก็ได้เห็นนำกันก็ให้ระมัดระวังในการแบบไป
แม่น
เออ
มาเนาะ
โดย
สิได้ปลอดภัยกันเบิดสุผู้สุคน
ถ้าเฮาบ่แจ้งเพราะว่านไว้เวลาเกิดเหตุการณ์บาดหน้าบาดในขึ้นกันว่าเกิดเหตุการณ์ซ้ำนี้ได้ยังบ่แจ้งก็บ่ได้อีกเนาะน้องเนาะ
โดย โดย
ก็ผิดเด้เพราะว่านี่ก็คือบ่แม่นเรื่องน้อยเรื่องนั่นเด้เรื่องเป็นเรื่องใหญ่นี่แหละนี่นะ
แม่น
โดย
เรื่องคอขาดบาดตายได้แหละสมมุติว่าน้องขับรถไวไปสักหน่อยน่ะ
โดย
เบิดน้องหน้าน้องทายนี่ถือข้อก็คือขาดไปเลยแหละ
โดย ขาดคอนะถ้าเขาขับไวนะขาด
แต่หมวกก็ยังขาดหมวกเป็นผ้าแท้ๆก็ยังขาดเนาะ
โดย
แม่น
หมวกก็ขาด
แล้วเราก็บ่ได้ล้มบ่คนที่หมวกขาดนะ
เราไม่ได้ล่ม
แสดงว่ามันชิวเอาหมวกแล้วแหละเราก็ไปเลยเนาะเราผ่านเนาะ
เออมันสิวเอาหมวกถ้าว่าเราไม่ได้ขับไว
อ๋อเราผ่าน
ก็มันอยากแจ้งเลยกับเราอยากเห็นในเด้สายนั่นนะ
เราอยากมองเห็นเนี่ยเนาะ
แมน มันนอกมันยังมืดอยู่บัดนี้
แต่เราไป ยังมืดชุ่มเนาะ
แมนก็เลยมองยังบ่เห็น
เพราะหน้าหนาวหน้านี่เพราะว่า6-5 โมงครึ่งนี่ก็ยังบ่แจ้งเนาะ
แม่น
ยังมืดอยู่
มันสิมีแบบมืดๆและอากาศมันหนาวเนาะ
โดย น้องก็ตั้งงานสิไปตลาดบ่ไปซื้อเครื่องซื้อของในบ่
ไปใคร เขียนให้แม่
อ๋อว่าสิไปขายเขียดเขียนหยังให้แม่บัดนี้ก็ได้เกิดอุบัติเหตุก่อนน้องก็ได้บ่ได้ไปเลย
แมนแมน แมน บ่ได้ไป
เขียดน้องบ่ล่นบ่หยังบ่กระจุกกระจายบ่
บ่ของรถบ่ได้ล่มเด้
อ๋อรถเสียหลักไปเจือกไปหน่อยนึงเนาะ
แมนแมนมันเจือกไป
เอาทันซะเนาะตั้งสติทัน
น้องเพิ่นตั้งสติทันก่อนเนาะโชคดีที่น้องเพิ่นยังตั้งสติทัน
แม่น
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เห็นหยังเลยน้องจับบ่เส้นด่วนน่ะมาเบิ่งนะแม่น่
บ
บ่ได้จับหยังเลย
บ่ได้จับ
ฮู้ว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้วก็ไปเลย
โดยมีแต่พ่อไปแก้แล้วก็เพิ่นมาให้พ่อบ้าน
อ๋อเพิ่นไปแก้แล้วนวดเนาะ
แม่น
แต่น้องพลอยกับสาวาสนาก็สิไปถ่ายถ้ำบ่องที่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุให้เบิ่งอยู่เนาะเพราะว่าสิได้ฮู้ว่าบ่องใดเป็นบ่องใดบ่องใด
แม่น เป็นหม้องใดเนาะ
โดย
สิได้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC หรือว่าคนในหมู่บ้านเฮานี่เห็นเนาะว่าจุดใดเกิดอุบัติเหตุจุดใดแบบอันตรายเนาะในหมู่บ้านเฮานี่เนาะ
แม่นควรระมัดระวังเนาะ
ควรระมัดระวังบัดเวลาการไปการมาแหละ
แม่น
ถ้าเป็นยามคืนเลยนี่แม่น เสร็จเลยเนาะเพราะว่า
โดย
มาคมไวได้ไปรุ่นเฮานี่ขับรถไวได้ยามคืนนี่
อีกอย่างก็อาจสิมีการปล้นการหยังก็ว่าบ่ได้เนาะ
แม่น สมมุติว่า
ถ้าเป็นวัยรุ่นขับไว้นั่น น้องว่าเป็นข้อขาดเลย
แม่นนวดนั่นก็คือสินวดแข็งได้บ่เนาะ
โดยแข็ง
เป็นนวดสีดำแข็งๆเนาะคำเป็นนวดขาวก็บ่เห็นคือเก่ายามคืนเนาะ
โดย บ่เห็นบ่เห็นมันยามคืนเพราะว่าเขาผูกมันอยากสูงเนี่ยเด้
ผูกสูงแล้วก็ผูกแบบว่าผูกใส่กับคอคนนี่แหละเพราะว่า
แม่นแม่นผูกเชิงกับคอเลย
พอเขาวัดมาพอแห้งเลยเนาะเป็นวัดมาแล้วว่าให้มันซึ่งนี้ซึ่งนี้
แม่น อืม
เป็นคนจุดประสงค์บ่ดีเนาะ
จุดประสงค์แบบหวังได้แหละเนาะ
แม่น
ก่อการได้อะไรแบบนี้นะ
แม่น
ก็บ่ฮู้ว่าไผเฮ็ดเนาะค่ะผู้ใดเฮ็ดก็กับเนื้อกับตัวซะเนาะ
โดย
แม่นให้อย่าเฮ็ดเนาะ
ให้รู้สึกผิดจะเฮ็ดซะเนาะนี่ก็คือทำลายร่างกายคนอื่น
แม่น
ทำให้ทรัพย์สินคนอื่นเสียหายได้ว่าให้ถึงแก่ชีวิตได้แหละนี่นะ
แม่นบ่ฮู้ว่าเฮ็ดไปเพื่ออิหยังเนาะ
โดย
โดย ถ้าเพิ่นจับได้ก็เพิ่นก็สิจับเข้าคุกเข้าตารางได้เนาะเฮาใหม่ได้คือกันเพราะว่า
แม่น
เฮา ไปดีๆได้เฮ็ดแบบนี้หั้นนะ
โดย
เนี่ยน้องก็เลยอัน ตกใจบ่กล้าไปคนเดียวอีกจักเทื่อได้บัดนี้เนาะ
บ่กล้าแล้วแบบ
คำไปก็สิระวังแน่เนาะน้องเนาะ
โดย
คันจำเป็นไปก็ระมัดระวังเอาเนาะ
ไปก็ระวัง เลย
โดย
เบิ่งดีๆก่อนไป
น้องเพิ่นก็น่าสงสารเพราะว่าหยังเพิ่นก็เจ็บหลายเติมหน้าเพิ่นก็จนบวมจนแดงเนาะหูหลังเพิ่นก็จนแดงจน
โดย
แม่นแบบตาข้างหนึ่งน่ะบวมเลยเนาะแบบมันขึ้น
เลือดก้อนเลยเนาะน่ะ คือว่าหูหลังตัวนึงก็คือบวมขึ้นมาบ่ทางข้างๆนี่
โดยนี่เด้นี่ หน้ากระเถิกตากระบวม
ถึกตาพร้อมเนาะเนอะถึกตาได้นึง
โดย ในกระดาษผากเพราะมันไทย
แสดงว่าน้องถึกไปข้างนี่แห้งกว่าได้นี่
โดยเพราะว่ามันไทยขึ้นมาเลยเด้ถูไทยน้องก็ง่ายสิเลย
มันสิถู อ๋อ
น้องก็ง่ายข้างไปข้างนี่ได้
โอ้
แม่น
เนาะ
ถูแล้วมันก็สิปาดขึ้นแบบนี้เนาะแล้วมันสิเป็นก้อนขึ้นเลยเนาะพอมันถูขึ้นอืม
แม่นแม่น แม่น
น้องก็ง่ายคือคำว่าน้องบ่ง่ายก็คือสิไปเลยเนาะ
โดย
โดย
ไปนึงบั่มเข้าไปเลยแหละ
ก็คือสิบั่มรถล่มเลยถ้าว่าบ่ง่ายงืบนะ
แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุแต่เช้าเนาะชาวบ้านก็ว่าเป็นอย่างเด้ว่ะคืออันนั่นว่ะ
โดย
เลยมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่ง ก็สิได้ไปถ่ายทำบองที่ว่าน้องเพิ่นนั่น อันนั้นให้บองเกิดอุบัติเหตุเนาะสิได้ล่ามลาน้องเพิ่นว่าซำนี้ก่อนสิไป
โดยแม่น
โดย
ถ่ายทำบองน้องเกิดอุบัติเหตุอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
ก็สิได้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาฮู้ทราบนำกัน
โดยได้ไปเบิ่งบอลนำกันเนาะ
โดย โอเคเนาะสิได้ล่ำลาน้องไว้ซำนี้กันเนาะสบายดีน้องสบายดีขอให้เศีร้าไวๆเด้อ
โดยสบายด
โดย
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 พ่อแม่พี่น้องเขาก็มาฮอดหม่องบอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นบอกมาว่าเป็นกกหว้าเนาะอีกภาคหนึ่งสิเป็นลักหัวเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็สิมีแต่หม่องนี้หม่องเดียวเนาะเพราะว่าสิเป็นป่าป่าเนี่ยเนาะหม่องนั้นก็สิเป็นหน้าเฮือนคนเฮือนคนบ่เนาะก็สิมีแต่แถวนี้เป็นป่าเนาะ ทางน้องพลอยกับอาน้องพลอยเบิ่งนี่ก็น่าสิเป็นกกหว้ากกนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ สิเป็นกกนี้ กกหว้ากกนี้แล้วสิมีนี่เนาะเพิ่นสิบอกว่ามีลักหัวก็สิเป็นลักหัวแถวนี้เนาะพ่อพี่น้องแต่ก็สิบ่ฮู้ว่าเป็นลักใดเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้มาถอนออกเอาออกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ นี่เนาะพ่อพี่น้องมันก็อันตรายเนาะว่าคน บ่ว่าสิเป็นคนทางภายนอกหรือภายในเนาะที่ว่าขี่ก็มีออกมีเข้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะแต่ก็เบิ่งนี่ก็น่าสิเป็นแถวนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะนี่ มันก็สิมีแต่หม่องนี้หม่องเดียวเนาะที่ว่าเป็นป่าเปลี่ยวๆเนาะพ่อพี่น้องนอกนั้นก็สิเป็นแบบเพื่อนคนเนาะนี่ก็ติดเพื่อนคนคือกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะใกล้เพื่อนคนคือกัน ก็สิมีเพื่อนแถวนี้แหล้วเนาะที่ว่าทางเพิ่นมาขอความช่วยเหลือเนาะพ่อพี่น้องเนาะให้ว่าให้คนสิซอยเนาะก็ดีแต่ว่าคนเพิ่นแบบยังมาสีนั่นแน่แบบมีคนมาช่วยเหลือเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็สิบ่เกินแถวนี้แล้วเนาะแต่ก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นผูกดักใดเนาะก็น่าสิเป็นเสือกแล้วก็ผ่านทางแบบนี้ แล้วก็ไป มัดอยู่หั่นเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องแบบนี้ก็บ่ฮู้เนาะว่าผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเฮ็ดไปเพื่ออีหยังเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเนาะที่ว่าเดินทางไปมาจังใดในกลางค่ำกลางคืนหรือว่ากลางเว้นยามใดก็ให้ระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะโดย ก็ให้ระมัดระวังกันเบิดสุขุสุคนเลยเนาะก็เดินทางก็ให้เดินทางปลอดภัยกันเบิดสุขุสุคนให้เบิ่งทางกันดีๆเนาะสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็เซรั่มลาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะเบิ่งทางดีๆเดินทางไปมาก็ให้เดินทางกันอย่างรอดปลอดภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่มีแนวมาเจ็บมาหยังเนาะก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นเฮ็ดไปเพื่ออีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็บ่ให้เพิ่นเฮ็ดอีกเนาะ น้องพลอยก็สิได้อำลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะน้องพลอยเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทาง FC น้องพลอยหลายๆเนาะที่ว่าฮักแพงน้องพลอยตลอดมา และเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิลาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี